แต่คนใหม่ๆเขาสงสัยครับหลวงตาว่าทําไมเราต้องสวดมนต์บทเดิมซ้ําไปซ้ํามาครับอ๋อสวดบทเดิมนะมันเข้าใจก่อนนะสวดบทอืน่นนีไปจากพระดกท่านก็นจะเขียนไว้บทสวดมนตนะ์อ่ะสวดมากไม่ปนประโยชน์อะไรสู้บทเดียวไว้ได้สั้นๆซ้ําแล้วหลวงพี่สวดพุทโธอย่างเดียวนะ่ะลวงพี่ไม่เกิดแล้ว ถ้าเข้าถึงพุโทโธก็ไม่เกิดแต่ทำยังไงจะเข้าถึงอ่ะครับก็ต้องอยู่กับบทสวดโอ้โหมันต้องอยู่ตลอดเวลาไปไหนไม่ได้ถึงคนถึงพอสวดไปหลายๆปีเนี่ยมันไม่ได้อ่ะมันก็ล้หยุดเนีแต่ถ้าเขาไม่หยุดเนี่ยเขาตลอดชีวิตกำหนดอยู่งั้นอ่ะย,ยังไงก็ได้ แล้วอย่างบอดสวดจัก,กรพัทนะครับที่คนเพิ่งสวดแล้วสัมผัสได้ไวครับเกิดจากอะไรครับหลวงตาอ๋อจักพรพดิคือพุทธ,ธะจักพรพดิเนี่ยไม่ใช่ของใครผู้ได้เจ้าองค์ปัจจุบันท,บท่านมบวชท่านก็เป็นจักพรพัินะแต่ท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยจักพรพดิยังอยู่นะท่านก็ยังอยู่นะแต่ท่านบวชซะท่านก็เลย รวมบารมีท่านทั้งหมดอะแต่สะรู้เป็นพุทธ,ธะมันก็เลยไม่มีแล้วรวมไปแล้วเป็นแก้วแล้วไปขอท่านไม่ได้แล้วคนที่ทําให้ก็คือเทวดาครับเทวดาที่ดูแลรูปลักษณ์ของพุทธ,ธะนั่นแหละเ,ลเทวดาหรือพรหมแต่ถ้าจากักรพรรดิเนี่ยสวดแล้วนี่ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะไม่เกินห้าปีนะฮะ สัมผัสได้ทุกคนนะสิ่งที่เราจะเริ่มสัมผัสได้อันดับแรกๆมิคืออะไรบ้างครับหลวงตาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับพันเกี่ยวข้องพันกับเรานะเกี่ยวพันกับเราเนะี่ยเวลานึกอะไรจะเป็นอย่างนั้นนะเวลาไปในมืนดๆเนี่ยมีความรู้สึกมีคนเดินตามเนะเวลาสวดคนเดียวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีคนมาสวดกับเราด้วย เวลาเราสวดเราจะนึกถึงบริเวณแถวนั้นมาสวดกับเราด้วยตินความรู้สึกครับทุลองดิสวดมานานแล้วยังอ่ะอเห็นสาวๆเดินตามคนสาวๆน,นี่คกำนวดบอกให้มันเหลียวหลังมามันเหลียวทันทีแล้วจริงนะะครับมันจะสักใครก็ได้เวลาตุกไปไหนอะ่ะ อันนี้คือกำลังจิตใช่ไหมครับหลวงตามันไม่ใช่ความรู้สึกนะมันกระทบด้วยจิตอะอกําลังจกักรพรรดนะครับรเวลาเราสวดล้วก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจกักรพรรดง่ายง่ายถ้าอยากพิสูจน์อะโดยเฉพาะผีเนี่ยโอ้ยง่ายครับกลัวหรือเปล่าล่ะตรงไหนตายเยอะๆก็ไปนั่งตรงนั้นอะมาสวดมนต์ด้วยกันนะจ๊ะมาสวดแล้วตอนนี้น <laughs> อย่างเขามาสวดกับเราพอมาสวดเลิกสวดแล้วเขาจะตามเราต่อไหมครับหลวงตาถ้าเขาเป็นเทวดาเขาตามอยู่นะฮะเอาละเอียดแต่ก็ยังไม่น้อมได้ไม่เต็มที่คือยังไม่เปลี่ยนเขาก็ตามไม่ได้อ๋อมันเขามีลัทมิของเขาว่าเขาไปได้ไกลแค่นี้ยกเว้นเพื่อนกันรู้จักกันเขาเกาะไปกับเราได้อยู่ไม่ใช่เขาจะไปก็ได้ทุกวิญญาณนะไม่ใช่ ใชวิญญาณบางวิญญาณมนไปไกลไม่ได้หรอกครับจะตุมเนี่ยแค่จตุมเนี่ยกับลุกกเทวดาอากาศภูมิเทวดาเนี่ยไปได้ไม่เกินหกกิโลมเบี่ยนจากนั้นไปต่อไม่ได้ยกเว้นพวกนาคเมืองนาคเมืองนาคเมืองยักษ์เมืองคุดเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเมืองไม่ใช่เป็นวิมานเมืองเป็นภาษาราชวังใหญ่หญมีเจ้าเมืองมีมเหสีเป็นเพียบเลย oh, yeah. นาั่นไาปาได้มอ,องนั้นไปได้แต่ไม่ใช่เมืองเดียวมีหลายเมืองเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่มันอยู่ในชั้นจาตุงมเพรนาะน,นั้นนาคเขาถึงบางที่เนี่ยนับถือนาคมากแล้วแถบแถบ,แถบ,แถบอีสานแถบทางโน้นอ่ะเขาเป็นเทวดานะเข,า,ขาไม่ใช่เป็นงูนะแล้วอย่างคนที่ไปขอโชคลาภกับท่านแล้วขอได้คือต้องมีความเกี่ยวพันกับท่านไหมครับไม่ใช่ ตัวเองมีอยู่แล้วอ๋อคือเราเคยทํามาใช่เมื่อนนางตะเคียนน่ะนะมันไปสัมภาษณ์นางตะเคียนนะคนระับน,นางตะเคียนถ้าบอกเลขได้ทุกคนนะ่ะนางตะเคียนโดนโค่นแน่นอนนางบอกไม่ใช่เป็นกระจกอย่างเดียวเพราะว่าตู้มีลาบอยู่แล้วเนี่ยมีเคยทําเกี่ยวกับลาบเนี่ยไม่ใช่สมตำนาะลาบนะะ ไม่ต้องไปขูดหรอกแค่มองดูเอาไม่นั่งมีโชคหรือเปล่าขอสักสองตัวเนี่ยมันก็จะเห็นแวบ,บๆเข้นมาละเขาเป็นกระจกเฉยๆครับถ้าไม่มีนะไปขูดยังไงมันก็ไม่เกิดรอกเลขอะถ้างั้นนางสะเคียนให้ได้หมดเลย็โอ้ <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่แล้วเราต้องทําบุญแบบไหนครับหลวงตาถึงจะมีโชคลาภบ,บ่อยๆครับโอ้ําบุญไม่ได้ตั้งใจอนระัทําบุญแบบไม่ได้ตั้งใจเออมาเที่ยวอะมาเที่ยวแถวเนี้ยแถวเขาค้อเนี่ยผ่านรถมาเอ,อ้าไปดูที่มันวัดวัดนี้มันวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเห็นเขาสวดมน์แล้วก็หยอดตู้ไม่ได้ตั้งใจจะมาวัดหรอกจะจะมาเที่ยวครับประมาณนั้นแหละ เห็นหลวงพี่เดินมาอ้อหลวงพี่นี่สวายสตังค์หลวงพี่ดีกว่าให้ส,สวายหลวงพี่ครับอ๋อสาธุค,ครับประมาณนั่นแหละพูดถึงพูดถึงทานไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจให้ไปทานครับแต่เห็นแล้วทานประมาณนั้นแหละโชคลาภที่เราจะได้ก็คือได้มาแบบไม่ตั้งใจเหมือนกัน ครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับมีรูปลักษ์หลวงตาติดอยู่ติดอยู่หน้าห้องน้ำจะบาปไหมครับโอ้ยติดที่ไหนก็ได้หลวงพออง่อท่านบอกติดอยู่ที่ไหนก็ได้เหมือนทองอย่าให้คนเห็นก็นแล้วกันคนเห็นเดี๋ยวเขาว่าเอาไม่สมควรถ้าบ้านเราเนะี่ยเราเข้าคนเดียวติดที่ไหนก็ได้ท่บอก นะครับทำไมหลวงตาถึงเน้นสร้างรูปลักษ์หลวงปู่รูปลักษ์จกักรพรรดิแล้วต้องสร้างจํานวนเยอะๆด้วยครับตูไม่เข้าใจอะรูปลักษ์ที่มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตประมาณไม่ได้ครับสบายแค่นี้สบายอย่างอื่นไม่ได้ครับเข้าใจยัง จักรพพัดไม่ใช่ของใครถ้าตู้ไม่สึกเนะี่ยนอนได้จะเป็นจกักรพรัดข้างหน้านอนนะได้แน่นอนเลยแต่ไม่ได้จะเป็นเจ้าของนะฮะได้สวยชาติเดียวชาติต่อไปก็เป็นของคนอื่นแล้วอ,อ๋อมันไม่ใช่ของใครยงไงแล้วอย่างเราเกิดมาสวยชาตินั้นแล้วบุญเราจะหมดไปไหมครับหมดดีทาไมําต่อหมดยังไงก็หมด ก็เหมือนคนที่เกิดมารวยในชาตินี้แล้วเขาไม่ทําบุญต่อใช่ไหมครับหหมดบางคนขอทานยังมีเลยหมดเกี้ยงเลยจ้ไม่ได้ทําต่อมันหมดเราก็ต้องจําเป็นต้องขอทานแก่แล้วทำอะไรไม่ได้นะมีเยอะแยะไปต่อย่างคนที่เขาชอบทําทานอย่างเดียวครับหลวงตาแต่ไม่ค่อยได้ภาวนาทํากรรมฐานครับบุญที่ได้มันต่างกันมากไหมครับไม่มากลรวก็รวยอะ่ะรวยจะว่า ไม่ค่อยมีปัญญาอะไรประมาณนะี้หรือขาสัตว์ไปครับเป็นคนที่พิการแต่รวยอะไรเนะี่ยป่วยแต่รวยครับอันนี้คำถามต่อเนื่องจากเมื่อวานครับหลวงตาเขาสงสัยเรื่องที่หลวงตาพูดว่าพระใหญ่เลี้ยงพระเล็กครับทำไมไม่เห็นเดี๋ยวแย่แยไปครับเอาใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยผาซ่อนแก้วเนี่ยครับ พอเริ่มสร้างพระใหญ่นะคนแห่กันไปตึมเลยหลวงพี่เปิดตู้อย่างเดียวเลี้ยงไหมเลี้ยงคนแถวนั้นด้วยดอกไม้ทูบเทียนอะไรหมดเลยขน่ดพระใหญ่เลี้ยงเลี้ยงพระพระมีชีวิตแล้วเลี้ยงคนแถวนั้นด้วยคือเหมือนพระใหญ่ก็จะเห็นได้ง่ายพอคนเห็นเขาก็โมทนาพระองค์นั้นก็จะมีกําลังเยอะขึ้นไหมครับหลวงตาใช่เทวดาก็เยอะอ๋อ ตู้ไปไม่เห็นเลยพระใหญ่ๆหญ่ทั่วประเทศเนี่ยสาวอาทิตย์ไปดูดิครับอวัดม่วงไม่เห็นี่ะเราไปอะคนยังกะนอนน่ะชาวอาทิตย์ครับสร้างกี่ปีรู้ป่ะน่ะสร้างตั้งแต่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นั่นนะผ่านไปผ่านมาจะเป็นโครงอยู่เลย<อ>สิบป,ปีอ่ะครับสร้างเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพี่ท่านนอนสบายเลยเอารับจะตังค์อย่างเดียวไหมหลวงพ่อหงใหญ่เลี้ยง พระทั้งวัดเลี้ยงทั้งอำเภอด้วยร้านอาหารก็เลี้ยงอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย,ยนะนะพระใหญ่เลี้ยงพระเล็กอะแล้วอย่างตอนแรกครับหลวงตาที่เหมือนว่าเราเพิ่งเริ่มสร้างฐานยังไม่เป็นรูปลักษ์อะครับมันจะมีกําลังไหมครับหรือมีอพลังงานที่เราคิดจะสร้างรูปลักษ์นี้ไหมก็อ,อธจิฐานแล้วดิขอเจวดาเขาแถวนั้นอะครับเขาช่วยอย่างรูปหลวงปูน่นี่ขึ้นลงขึ้นดิเนี่ยแถวนี้เนี่ย เป็นประโยชน์กับแถวนี้นะถ้าโลกมันปกติเนี่ยคนก็เวียนไปเวียนมาเพ้าหลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์เนี่ยใครมาขออะไรท่านก็นให้ครับถ้าสวดมนต์ท่านก็นให้อยู่แล้วให้ตามกําลังนั้นแหละอย่าไปขอมากเลยดูกําลังตัวเองเนี่ยนิมิตเท่าไหร่ไม่เกินล้านก็จะไปเกินล้านทีถ้านิมิตมันได้ล้านก็นขอไปอีกสิบล้านว่ายี 20, 30, ่สิบสามสิบร้อยพวกน้นถ้าขอไม่ได้เอาสักร้อยก่อน ร้อยถ้าได้แล้วก็สองร้อยไงสองร้อยกับพันพันก็หมื่นหมื่นก็แสนแสนก็ล้านล้านก็หลาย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 ลาายล้านหตายก่อนแล้วอย่างมีคนสงสัยว่าถ้าเราขอได้แล้วเราต้องใช้คืนยังไงครับหลวงตาเป็นประโยชน์กับตัวเองครับเป็นประโยชน์สาวๆจิ้มหลวงพี่ให้เลยอ๋อไปกินกาแฟ กินกาแฟพันหนึ่งใช่อออคืเขาหลายคนไม่เท่เนี่ยครับอืมไม่เท่าอยู่แถวๆนี้ก็เอาไม่เท่าจะเอาไระแจกอย่างเดียวก็ถูกนะก็กินด้วยแจกด้วยไงครับแต่อยเก็บนะเก็บไม่ได้เลยครับไม่ได้เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตู้จะคิดแล้วอเก็บไว้ไว้เดี๋ยว มันจะออกรุ่นใหม่เอาเนี่ยเก็บไว้ดีกว่าไว้ประมาณเนี่ยพอเก็บนานๆานเข้าโอ้มันเยอะแล้วไอ้นี่กูไปดีกว่าวะเนี่ยมีทุนแล้วนี่ว่าไปเลยต่เห็นเยอะนะครับเชียงใหม่ตอนที่ไปอยู่นะโอโ้แล้วเหนียวนะองค์นั้นเนีย่ยเหนียวได้มาได้เข้าแบงค์อย่างเดียวแล้วเข้าอย่างนี้นโอ้นล้านอ่ะยังนึกเลยองค์บุญพี่องค์นี้ไม่นานแนละ้ว ไม่นานจริงไปจริงๆเพราะมานั่งนอนคิดถึงเงินที่ได้ทุกวันไงเพราะเป็นคู่สวดเป็นโหเมื่อก่อนมันรับเยอะนี่ออกงานเยอะออกงานทุกวันไงไม่ตํำกว่าพันสองพันหมื่นบางวันอ่ะแล้วก็หลายปีลองคิดดูเป็นล้านนะสะสมไว้นะแล้วนอนคิดนะเอาวัดสมุดมาดูโอ้โหขึ้นไปแล้วเรื่อยๆแล้วเรื่อย เ <L an> ฮ้ยกูไม่อยู่เลยไปสิสุ้ครับอ <L an> <L an> ว,ว่าอย่าเก็บนะหยอดตู้เลยครับใครถวไยวหลวงพี่หยอดตู้กูไม่มีแล้วไม่มีก็ไปไหนไม่ได้จะมา, <L an> จ,าจำเป็นต้องอยู่ <L an> <L an> จับชายไข่ยปลาโล่ครับเพิ่งมาสวดมนต์ครั้งแรกครับเมื่อกี้สวด แล้วเกิดอาการเบาพระในมือเกิดอาการสั่นหรือดิ้นได้อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าครับโหจะคิดให้พระดิ้นได้เนี่เก่งแล้วเอาพระดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยโหไม่ใช่ธรรมดาแล้วมังอย่างมันคิดเรามันเป็นมันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกอาจารย์่นดิ้นเราไม่ได้คิดมันก็เกิดเบาพอเบาเบา พระเนี่ยมีพลังงานเขาใจะไหมบารมีรวมหลวงพ่อนองคิดดูเนสมัยก่อนพระท่านเต้นด้วยหลวงตาฝึกอยู่กับท่านน่ะในกุฏิใช่ให้พรรวมพร้อมกับท่านด้วยเอ้าวหลวงพี่ทั้งหมดในกุฏิให้พรพร้อมนะท่านท่านพูดอะทุกคนได้ยินนะท่านท่านนั้นหลวงตาไม่บวชหรอก อวาวก็จริงอนะสิ่งพวกนี้มันทันว่าโอ้ยมันทําได้เองก็ทําได้ทัานบอกแต่เองจะทนทําได้ขนาดไหนทำไมเองเนี่ยฐานเนี่ยเองสวดมนต์ได้หรือเปล่าทั้งวันทั้งคืนนะกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยสวดเยอะๆได้ไหมสักสิบยี่สิบปีอ่ะใช่ไหมนะรุ๊บ <c oughs> อ้าวก็ <c oughs> ถูกแล้วละ่ะมันก็ไม่มี ความรู้สึกทางโลกแล้วไม่ได้บันทึกโลกเลยอะ่ะย่างอยู่เนี่ยเขาให้กินนอนส่วนมน์ก็อยู่เนี่ย,ยไม่จ้องไปไหนเ,ข,เข,าาาข้ากุฏิเข้าศาลาเข้ากุฏิเข้าศาลาร้านกาแฟวนเวียนวนเวียน,น,ยนแถวนเนี่ยยี่สิบปีอะ่ะครับไม่ไปไหนอะ่ะลองที่ผมไม่ได้อะไรก็ให้มันรู้ไปเลยอย่างน้นอยๆก็ได้ความแกล่ละ <laughs> แก่ไปยี่สิบปี มันทํายากสุนี่ทํายากไม่ใช่ง่ายๆหรอกมาอยู่สักปีดิโอ้เดี๋ยวก็ดิ้นแล้วโอ้เดี๋ยวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นู่นนี่นั่นนะแต้มาเดี๋ยวก็เล่นโทรศัพท์มาสวดแล้วก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์มันก็ไม่ได้อีกอ่ะถ้าจะเอาในศาสตร์นี้นะต้องจ่อเลยทานบอกทําจริงเนะทำจริงก็ได้จริงนั่นแหละครับปัญหาตัดไปหมดเลย ความรู้สึกสังโลกโทรศัพท์ทุบทิ้งทำได้ก็โอเคได้แล้วทำไม่ได้ก็ช่วยวไม่ได้ครับอย่งางศาสตร์หลวงตาครับศ<ม>าสตร์หลวงตาหลวงปูงป่ครับ, <c oughs> ค,รบคือทำไมถึงไม่เน้นเรื่องการเคร่งเครียดนะครับหลวงตา<อ>ให้พวกเราสบายสบายเครียดเนี่ยไม่สัมผัสอะไรไม่ได้หรอกคูครับแค่เครียดเนี่ยก็กูตายแล้ว เครียดเนี่ยทำร้ายตัวเองแล้วยิ้มไปเถอะเราก็สบายคนเห็นเราก็สบายครับใช่ไหมถ้าหน้าเบึ้งเนี่ยลวงพี่เห็นสาวสาวหน้าเบึ้งพี่จะไปจีบเขาไหมอ๋อก็ถูกแล้วล่ะขูไม่อยากเขาใกล้หน้าไม่รีดใช่ไหมเออก็ถูกแล้วหน้าเบึ้งอย่างนั้นบุญจะเข้าไหมครับหลวงตาไม่เข้า แล้วอย่างเป็นคนชอบขี้สงสารนะครับคือเหมือนเห็นคนอื่นมีความทุกข์แล้วพอเราไปนึกถึงเรื่องเขาเราก็เศร้าครับเศร้าก็เอาเอา,เอาความเศร้าของเขาไปหน่อยหนึ่งจริงๆเราก็ไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ฮะแก้ไขใครไม่ได้แต่แก้ไขตัวเองได้ครับความเศร้าของเขาไม่ใช่เขาฝึกมาวันสองวันนี่เขาต้องโดนสังคมแถวๆนั้นบีบมันถึงเศร้าไปเรื่อยๆไงนะใช่ไหม เศร้าก็เศร้าก็ชินไปเรื่อยๆเศร้าทุกวันชินทุกวันหูเลยมาแก้ไขจะเนี่ยากแล้วครับหน้าไปไหนก็เศร้าอย่างนั้นอะมนุษย์ก็ห่างวิญญาณก็ไม่ครบถ้าตู้อารมณ์ดีเนี่ยยิ้มสบายหน้าโมพุทธายะคนก็ครบผีก็ชอบครับเอาจริงทำไม เรามีผีเป็นเพื่อนเยอะๆดียังไงครับหลวงตาก็ดีนะเวลาพูดอะไรเวลาคิดอะไรมันก็มันมันรู้อ่ะมันทําไม่ได้มันก็ทํานะวยกเว้นมันทําไม่ได้หลวงตาทดลองมาแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับอืเมื่อก่อนเนี่ยทดลองมาหมดแล้วตั้งแต่เป็นการละวาดแล้วขนาดไม่รู้จักใครเลยมีมั่งไม่มีมั่งสตาตังเนี่ยเข้าไปกินเลยบอกเอาวิญญาณแถวเนี้เอาบุญไป เดี๋ยวจะแผ่บุญให้ทุกวันฟรีทุกฟรีมีคนมาจ่ายให้เสร็จเลย mm hmm. นี่คือคือสวดสวดมนให้เป็นเป็นประโยชน์นะ mm hmm. มันก็เป็นเหมือนกับว่าการเราทดสอบด้วยว่าสิ่งที่เราฝึกมานั้นได้ผลไหมใช่หลวงพ่อท่านบอกมันต้องพิสูจน์ไม่พิสูจน์เราจะไปเชื่อได้ยังไงเราครับเราไม่เชื่อเราก็ขี้เกียจแล้ว เ <laughs> ช่ไหมล่ะเขาก็มันไม่เชื่อมันก็ขี้เกียจเราเลยถ้าเชื่อเราโอ้ยยิง่งขยันหนักเข้าไปอีก